สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานเลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่ค่ะ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็บ่ได้มาดุนละค่ะเถียงหน้าเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นยังเว้นมาอยู่เถียงไฮ่เถียงนาค่ะ มาถามไถ่ความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันว่าได้ออกลูกน้อยค่ะ เรื่องราวของคุณยายไร่สามศูนย์เพิ่นสีให้โชคให้ลาภตัวใดกะไปเบิ่งความฝันนำกันเนาะค่ะ กับของคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายไลสามศูนย์ค่
สวัสดีจ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่
ะ
ค่
จ้
ะ
ะ
า
คุณยาย
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาคุณยายคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่บ่ได้มาโดนเนาะคุณยายเพิ่นก็กลางเว็นมาเพิ่นก็มาอยู่พี้ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมานำคุณยายมาฮอดนาคือเก่าล่ะค่ะมาหม้องเก่าค่ะท่านผู้ชมต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะหม้องคุณยายให้ตัวเลขแม่นค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ก็มีโอกาสได้มาทุ่งไร่ทุ่งนาของคุณยายค่ะได้มาขอโชคขอลาภนำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะค่ะรอบนี้คุณยายเพิ่นก็มีแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะคุณยายเพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี้ก็ฟังจากปากของคุณยายพร้อมๆกันค่ะคุณยายฝันว่าจั่งใดคะรอบนี้
โอ้ยแม่ฝันว่าแม่ได้ออกลูกแล้วจะไปใส่มาใส่ดอก มาหอดมาเจ็บท้องเนาะ
ค่ะ
เจ็บท้องแม่ก็แขนทวงแต่กี้มันโบราณแขนทวงได้แม่นั่นอืม
ค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นสิบ่จักเนาะ
บัดมัน บ่จักดอกซุมือเพิ่นหาแต่อนามัยแม่บ่เคยออก อยู่อนามัยดอก
ค่ะ
ค่ะ
พันก็เข็นอันมานี่มาหอดมาเจ็บท้องเว้ยเจ็บท้องอยู่เฮือน
อืม
แขนทวงขึ้นแล้วบาดนี่ว่าเป็นหยังท้องมันหยังคือเฒ่าเลยคือมีลูกขึ้นว่านะแม่ว่านะ
ค่ะแขนถ่วงสิออกลูก
ค่ะ
เออ ออกบาดเจ็บเจ็บแห้งแล้วบาดนี่มันก็ชวนเบ่งนะ
ค่ะ
อืม
เบ่งแอะแล้วบุยเออ
จนได้เบ่ง
เบ่งจนได้เบ่งบาดนี่มันก็ว่ามันปวดในขาในแข้งในกดในดากนั่นละ
โอ้ ในความฝันบ่
ค่ะ
เออความผันบาดมือเจ้าของยังไปจกเออจก
ค่ะ อืม
ถือหัวพอดีถือหัวเล็กน้อย
ถูกหัว ค่ะ
บาดเด็บเป็นออกมาเป็นผู้ชายได้ผู้ใหญ่
อืม
จกถือหัวพอดี
จน จนได้ออกเป็นคนค่ะ
จกจกถือหัวแล้วก็ออกมาน้ำน้ำมือจังซี่บ่
มันก็มันก็ออกมือนี่ล่ะ
ค่ะ
ธรรมดาคันออกยากเขาจะดึงนอหมอได้นี่นอ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นี่มันบ่ได้จกเข้าไปมันถือหัวเล็กน้อย
ค่ะ
แม่ก็กำออกมาเลย
อืม อ๋อค่ะ
เอามือกำออกมาเลย
ค่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งบัดมันเป็นผู้ชายผู้บักใหญ่หนึ่งเลยบ่ได้ดอกสามกิโลหมอนั่นแม่ออกยาวสั่นเบ่งแอะเอวะอืม
ค่ะ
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 เบ่งยากกะลีมันมันใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ประมาณสามโล
ประมาณสามโลพี่
อื
มันก็ออกยาก
ค่ะ
ม
ที่บ้านนี่ท้องคลอดมันหน่อยเนาะ
ในความฝันก็ฝันว่าออกยาก
ค่ะ
ออกยากของพันก็ออกยากเบ่งจนว่าเอแล้วว่ะ
บ่ยาย แต่ว่าออกอยู่แม่นบ่
ออกอยู่
อืม ค่ะ
เบ่งจนเมื่อยเนาะคุณยายเนาะ
เบ่งจนเมื่อยบัดจกเข้าไปเห็นหัว
จนได้เอามือ จนได้เอามือนี่
เออ
ค่ะ
ล้วงเข้าไปในช่องคลอดเนาะ
มือจก จกกำหัวมันออกมา
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
กำออกมาเลยแล้วมันตุนะ
ค่ะ
มันสิออกเลยล่ะมันสิหน่อยหน่อยสิออกแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันค่าในวางบามันนะพูดว่าสมมติว่าว่า
ก็ในความฝัน
ค่ะค่ะ
ในความผัน
เนาะค่ะ ค่ะ
บาดนี้ก็ชอบมึงเจ้าของว่าเพิ่นก็ระยะให้เศร้ามีแห้งอยู่ได้เจ็บท้องนั่น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เทื่อที่สามเบ่งออกลุดเลยบาดนี่กำออกมาเลยบาดนี่
อืม เพิ่นเพิ่นออกมานี่เพิ่นไห้บ่ค่ะยาย
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นก็อันนี้แล้วมันหนาอุตุคือลูกอีสานนั่น
เพิ่นร้อง อือ เพิ่นก็สิไห้ ร้องไห้แอแอ
นะ
คือประสา
เออมันก็
แก้มจนเป็นพวงเหรอ
เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ
มันก็สิเจ็บแน่ดอกเนาะของยุ้มหัวกำหัวมันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้มันสิออกเด้อแม่ก็เอามือส่วนแล้ว
อืม
ลุกออกมาเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณยายเคยฝันว่าได้ออกลูกบ่
บอบอบอบ่เคยกำลังพันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม กำลังเคยฝันเนาะ
เออออกลูกหาคนคนเจ็ดคนบ่ทันพันอยู่เถื่อได้เขาก็พันถึงนี่จังว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันเบ่งหลายจนเมื่อยว่าว่าเจ้าของพันได้บาดนี่ตื่น
ค่ะ
ค่ะ
มาว่าเจ้าของพันว่ากูคือมีลูกสำเถาคือวานนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออบาดนี้ไปมาบาดโอ้ยจังนี้นอกกูนี่ว่าบักกแต่กี้กับพื้นไฟนอกเขา
ค่ะ
ข้างบกอมกำบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ออกออกผู้เดียวไดพ่อใหญ่เขาบ่เห็นได
ออกผู้
อืม
เออออกอยู่เฮือนผู้เดียว
เดียว
หมอตำแยอิหยังก็บ่มี
บ่บ่
เฮ็ดเองออกเองเบ่งเอง
เฮ็ดเองออกเอง
แขนทวงนั่นก็แขนเอง
แขนทวงมัดมันบ่มันบ่สูงแม่นบ่เพราะเขายื้อขึ้นนี่นี่
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เอาเชือกมัดน่วงเลยนะซ้ำว่าให้มันหลุด
ค่ะคำค่ะ
เสือกเสือกมัดย้อนลงมาเพราะได้มือกำ
เออพอได้มือกำโยกขึ้นหน้าเวลามันเจ็บนะคือตะกี้นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ คุณยาย
ค่ะค่ะ
คำว่าถ่วงนี่ เขา เขาก็เอาเชือกไป ไปผูกแล้วก็หย่อนลงมาเนาะ
ผูกแล้วผูกก็ใหม่แหละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันแข็งเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเขามันส่วนเบงเขาก็ยื้อ
ส
ค่ะเขา
ขึ้นสิตัว
สมัย
ก็เอิ้นถ่วง
สมัยแตะกี้เนาะ
สมัยตะกี้
ค่ะ
บางคนนั่นคันเพิ่นเอาเสือกก็ว่าเก็บมือเพิ่นก็เอาผ้าแพรเนาะ
เอาแพร่
ค่ะ
เขียน
ค่ะ
ผ้าแพรมาเคียน
โอ้เขาว่า
ค่ะ บ้านนี้ถ้าให้คุณยายนั่นตีเป็นตัวเลขนั่นสิตีจั่งใด
ง่วยแม่ตีเป็นตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งลุย
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง
ค่ะ
มือก็หาเด้เล็กน้อยก็หนึ่งหนึ่งห้าสองก็ได้เอาศูนย์ใส่ก็ได้ห้าหนึ่งห้าสองนี่
ค่ะ ค่ะ
อืมสิบห้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
มันเด็กหน่อยเด้เด็กหน่อยผู้หนึ่งมือก็อันนี้เลย
มือมือมือก็
มือก็ห้าเนาะค่ะเนาะ
คัน
เข้าไปซาวหัวเนาะ
เศร้าหัว
ค่ะ
ค่ะ มือ
คันสิตีน้ำเก่าเด้อกำกับเก่าแม่นบอก
ค่ะ
ค่ะ
เก้าหาหนึ่งก็ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คันตีเป็นน้ำเก่าเนาะค่ะ
เอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละ
เก้าห้าหนึ่งก็ได้เนาะยายเนาะ
หัวก็ได้ตัวอันกำเนาะเฮากำ
ค่ะ
ค่ะ
กำหัวมันนั่นออกมานั่น
กำหัวค่ะ ค่ะ
อืม
หัวก็ห้าอยู่แล้วเนาะคุณยายเนาะ
เออ เออ
อืม
เออ
หัวก็ห้า
ค่ะ
บ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เท่าใด
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่ค่ะ
หนึ่งสองสี่ เพราะว่าออกคลอดลูกอยู่บ้านเนาะ
คอด คอดอยู่บ้านแล้ว
เพราะว่าบ่ได้ไปโรงพยาบาลบ่ได้ไปหยังเนาะ
บ่บ่บ่
อายุคุณยายเดะค่ะ
ง่ายหกสิบเก้าเด้อหกสิบเก้าปีปีเขามานี่
อืมค่ะ
ค่ะ
หกแปดย่างหกเก้าบ่คุณยาย
เออแปดวิทย์แล้วปีใหม่นั่นปีใหม่เขามามันยังหกสิบเก้า
อ๋อ หกเก้าย่างเจ็ดสิบแล้วเนาะ
เออปีหน้าก็เจ็ดสิบตัว
ค่ะ
ค่ะ หกเก้าอย่างเจ็ดสิบอายุของคุณยาย
เออเท่านี้ล่ะ
คุณยายฝันแนวนี้คิดว่าคุณยายสิมีโชคเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเฮาว่า
คิดว่า
คันเฮาพันเห็นเด็กน้อยเฮาได้เงิน
คุเทื่อ
นี่นี่ได้อุ้มผมเนาะ
ได้อุ้มพร้อม
อืมค่ะ
ค่ะ
ลูกตัวนี้เราสิพากมาให้อีแม่ว่าหรือเลขเขาเลขแม่บ่จังว่าแม่ก็ว่าทีละ
ค่ะ เนาะค่ะก็
ค่ะ
เออ
บ่แน่เนาะยายเนาะ
แต่ว่ามักกว่าหมู่ตัวใด
ห้วยศูนย์ห้าหนึ่งเลยเว้ยเฮา
ศูนย์หาหนึ่งเนาะ
อืมศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เลขมักของคุณยายศูนย์หาหนึ่งฝันว่าได้คลอดลูกเนาะมือกำหัวออกมา
ค่ะ
เออกำกับเก่าก็ได้เก้าห้าหนึ่งเอาเลขสามตัวได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มันก็อยู่วางนี่ล่ะเว้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะยายเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ต้องเอาละ บ่มีหยังดอกลูก
ค่ะกะขอบ
เอาเท่านี้แล้วมันละมันมันพอแล้วน่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข
บัดนี้ โค้งสุดท้ายจังอันนี้พังอีกก่อน
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณยายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าจ้าจ้า
สรุปตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ เลขของคุณยายไร่สามศูนย์เพิ่นฝันว่าไร่คลอดลูกค่ะ ศูนย์หาหนึ่งค่ะ ศูนย์หาหนึ่ง หาหนึ่งหาสอง เก้าหาหนึ่ง อายุของคุณยายหกสิบเก้าย่างเข้าเจ็ดสิบปีค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งสองสี่ค่ะ หนึ่งสองสี่เนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกๆหมานๆลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ